ภาพขออภัยครับผม
ขออภัยด้วย
ขออภัยครับ
แค่กะเพราใส่ถั่วทำกันเออ เหนื่อย
คุยแล้ว
ไป
โอเคพร้อมกันยัง
บอสครับเชิญครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมเลยพร้อมเลยพร้อมแล้ว
ขอตัวแทนครับฝั่งละคนครับมีอะไรจะพูดเคลียร์ใจกันบ้างเชิญเลย
ครับก็แม่คะนิ้งขอบคุณคอยหมันนะครับ ที่มาเล่นสนุกสนุกกันครั้งนี้ ก็คำบัฟอะไรก็ขอโทษด้วยครับ น่าจะมีแหละ
ขอโทษด้วยครับ
คอยมันด้วยครับเหมือนกัน
ครับเล็กน้อยครับเล็กน้อยเลย
ขอโทษด้วย
สรุปกะเพรานี่อร่อยไหมนะกะเพราอ่ะ
ใส่น้ำปลาหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ใส่ข้าวโพดอ่อนนะ
ไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็วกูเออกูเออ
ข้าวโพดอ่อนไม่แดก
ไม่น่าแดกกะเพราเลยกะเพราเออ
ครับผม
ครับบอลระวังไว้แค่นั้นแหละ
อย่าฟ้องพี่นะ
บอกไปแล้วค่ะ
ไอพี่บอลน่าจะต้องเคลียร์ใจอีกเยอะเลยดูดิ
สิ่งที่ค้างอย่างเดียวคือวอนเตรียมตัวเลยเตรียมปอบเพื่อนด้วยนะสีแดงอ่ะเตรียมปอบวอนเลยแค่นั้น
คำพูดใดไม่สุภาพขออภัยครับผม
ขออภัยด้วย
แค่กะเพราใส่ถั่วทำกันเออ เหนื่อย ไม่เล่นด้วย
โอเคครับเดี๋ยวสภาจะประกาศ cooldown ให้นะครับสำหรับคู่นี้เดี๋ยวจะประกาศ cooldown ให้ทั้งหมด7วันนะครับ
ขอ30วันเลยไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับ7วัน7วันสูงสุด7วันครับ
ฮะ
ยังมีต่อด้วย
พี่จะให้เหรอพี่
เปล่าก็ให้แค่7นั่นแหละ
เอา
ถามมันอะไรพูดซะ
ก็อย่าลืมนะครับส่งความเสียหายให้กับสภาประจำแก๊งในภายใน7วันนะครับแล้วก็
ตั้งแต่วันนี้นะ
ตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่24นะ cooldown 7วันจนถึงวันที่1ตอนเที่ยงคืน25นาทีนะครับ โอเคมีอะไรจะสอบถามอะไรก่อนจบไหม
ลูกวันนี้เหรอ
ไม่มีละครับ
ไม่มีละโอเคเดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตนิดนึงพอดีช่วง4 ทุ่มมีการประชุมแก๊งที่ผ่านมานะครับจะแจ้งถึงเรื่องหนึ่งคือกฎของสภาที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับสามารถไป อ่านทำความเข้าใจก่อนได้แล้วก็ถ้ามีคำถามใดๆนะครับสามารถติดต่อที่สภาประจำแก๊งหรือติดต่อที่หน้าสภาได้เลย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับจะเป็นเรื่องของ ตอนนี้ จุดปูนทั้งหมดนะครับสภาจะทำการลงไปดูแลควบคุมจุดปูนทั้งหมดนะครับ โดยที่ จุดปูนใหญ่ๆ3จุดได้แก่คอกหมูท่าเรือแล้วก็ตึกปูนนะครับจะสามารถครอบครองได้แค่แกงละ1จุดเท่านั้นนะครับซึ่ง จะมีการให้ยื่นตีสำหรับการเป็นเจ้าของครอบครองจุดอันนี้เดี๋ยวรอดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ทางสภาจะประกาศผ่านนิตยสารเมืองอีกทีหนึ่งนะครับ
อันนี้สภาเริ่มลงไปดูหรือยังครับ
จะเริ่มวันที่1ครับ ตั้งแต่วันที่1เป็นต้นไปครับ
เฮ้ยอยู่เฉยดีเริ่มตาม
เดี๋ยวจะมีการอัปเดตข้อมูลว่าอะไรยังไงนะครับ ในจากประกาศของสภาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ ทุกท่าน
โอเคครับ
ถ้าอ่านแล้วอ่านที่ประกาศแล้วมีอะไรไม่เข้าใจตรงไหนสามารถเข้ามาถามที่สภาได้ตลอดเลยนะครับ
ครับผม
โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวสภาประกาศ cooldown 7 วันให้ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สนุกมากครับ สนุกมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กะเพราใส่ถั่วอร่อยครับ
ขอบคุณครับ
อร่อยครับ
สนุกมากครับ สนุกมาก
เจอกันน้องเบิร์ตป้า